สวัสดีค่ะ นี่คือพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาประจำวันที่ 26 สิงหาคม 2564 ค่ะ ในวันนี้บริเวณประเทศไทยก็ยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ นี่คือแผนที่อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาก็จะเห็นว่าร่องมรสุมพัดผ่านทางด้านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยมีกำลังปานกลาง ลักษณะแบบนี้ก็จะทำให้บริเวณประเทศไทยนะคะ ก็ยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคใต้ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกค่ะ มาดูพยากรณ์ฝนสะสม 24 ชั่วโมงข้างหน้านะคะ ในวันนี้และพรุ่งนี้ก็จะเห็นว่าทางด้านบริเวณประเทศไทยก็ยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักเกิดขึ้นทางด้านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออกค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยในวันนี้นะคะ มีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรนะคะ เนื่องจากว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลางค่ะ ก็ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะ มาดูพยากรณ์อากาศรายภาคสำหรับวันนี้และพรุ่งนี้กันบ้างค่ะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ สำหรับภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ สำหรับภาคตะวันออกนะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้นะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ในช่วงนี้นะคะ บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งภาคใต้นะคะ มีการกระจายฝนที่ดี และมีฝนตกหนักเกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นก็ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้นะคะ ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยนะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักไว้ด้วยค่ะ ท่านสามารถติดตามข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
บ่แม่นขอทานหนูบ่ต้องการเศษใจเก็บเอาคืนไปคันให้มาพอกำตาบ่แม่นคนดีแต่ก็เลือกอยู่ดอกว่าอย่าสิมาทำท่าคันบ่เคยฮักกันเลยบ่แม่นว่าบ่มีไผเอาแค่อยากคบกับเจ้า